กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับแล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับ ก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนี้ไปยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้กันเลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับเรามาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจในนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกันสามสิบวันตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่สามบริการนะครับก็จะมีความเร็วและเรทราคาของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์ด้านบนตรงนี้นะครับโดยการกดที่สามจุดตรงนี้แล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับอ่ะแล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับในส่วนจำนวนนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าใช้จ่ายเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับอาจได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอันในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าโพสต์นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นบริการที่เราเลือกกันมาเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเอาแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นี่ครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเราเลือกนะครับสามช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเอาและใช้บริการนะครับในเว็บไซต์เกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมกดมาดูที่เมนูนี้เมนูนี้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนนะครับตรงนี้สำหรับคนที่อ่าใช้บริการเว็บไซต์เกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็สามารถดูซีรีส์หนังจีนได้ฟรีกันเลยนะครับก็มีให้เราเลือกดูนะครับถึง สามร้อย กว่าเรื่องกันเลยนะครับอ่ะแล้วก็จะมีอัปเดตมาให้เราดูใหม่ๆทุกเดือนกันเลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ เอาละต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับอ่ะตอนนี้ยอดไลค์นะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไลค์กันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อก็ให้กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินสองช่องทางนะครับช่องทางแรกตรงนี้ก็จะเป็นช่องทาง ไลน์นะครับก็ add ไลน์กันไปได้นะครับหรือว่าใครจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็คลิกไปที่ ไลน์ตรงนี้นะครับส่วนช่องทางที่สองตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลที่เราต้องการจะแจ้งปัญหาให้เรียบร้อยนี่ครับแล้วก็มากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นี่ครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นี่ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่าก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ